เอ๋นายน้อยฉู่สวินท่านเองก็มาด้วยอย่างนั้นหรือสัตว์อสูรพวกนั้นน่ากลัวสุดๆเลยโชคดีที่นายน้อยฉู่เฟิงมาได้ทันมิเช่นนั้นพวกเราได้ตายกันหมดแน่ฉู่เฟิงเป็นคนจัดการพวกมันทั้งหมดอย่างนั้นหรือใช่แล้วขอรับ สัตว์อสูรระดับสองและสัตว์อสูรระดับสามทั้งหมดจำนวนห้าตัวเป็นไปได้ยังไงกันนะ ขอบคุณเจ้ามากนะขอบคุณอย่างนั้นหรอนี่มันหมายความว่ายังไงกันหรือว่าฉู่เฟิงไปถึงขั้นที่ห้าของเขตแดนจิตวิญญาณแล้ว นายน้อยนี่ท่านจัดการมันด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นหรือ มีอะไรหรือเปล่าล่ะหรือว่าจะผิดพลาดไปเช่นอย่างว่ารู้อยู่แล้วว่าสัตว์อสูรจะออกมาเปล่าเปล่าขอรับข้าเพียงแค่อยากจะรู้เท่านั้นเอง เฮ้ลุงจางท่านดูเหนื่อยๆนะหรือว่าจะไม่สบายล่ะแล้วก็นะจงจำไว้ให้ดีเป็นเพียงแค่คนรับใช้อย่าถามอะไรที่ไม่ควรถามและจงอย่าทำในสิ่งที่ไม่ควรทำเออข้าเข้าใจแล้ว นี่นายน้อยฉู่เฟิงพวกเราจะทำยังไงกับพวกสัตว์อสูรพวกนี้ดีเออเอาเป็นว่าข้ายกให้พวกเจ้าไปทำเป็นมื้อเย็นกันเถอะเฮ้ชโยชโยขอบคุณนายน้อย น่าจะเป็นที่นี่นะ เป็นอย่างที่ท่านอาจารย์บอกไว้มันสามารถดึงดูดพวกสัตว์อสูรได้โดยที่ไม่มีใครรู้สึกตัวเฮ้มันหายไปแล้ว ลูกแก้ววิญญาณอยู่ไหนนั่นมันของท่านพ่อนะหากท่านพ่อรู้มีหวังข้าได้ตายแน่หรือว่าสัตว์อสูรจะกินไปแล้วไม่สี่กล่องนี้ไม่มีรอยเปิดเลยด้วยสิแฮเดี๋ยวก่อนสิ ข้าละขอบใจเจ้าจริงๆจริงๆแล้วเจ้าสามารถมอบมันให้กับข้าตั้งแต่แรกโดยที่ไม่ต้องทำเช่นนี้เลยก็ได้ แม้ว่าสัตว์อสูรเหล่านี้จะไม่สามารถหามันพบแต่ว่าข้าสัมผัสถึงมันได้ ไม่ว่าใครก็คงรู้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันไม่ปกติ และเพื่อตอบแทนสำหรับของขวัญชิ้นนี้ที่เจ้ามอบมันให้กับข้าข้าจะตอบแทนมันอย่างสาสมเลยเขตแดนจิตวิญญาณขั้นที่เจ็ด ดูนั่นสิท่านหัวหน้าตระกูลฉู่มาแล้วท่านฉู่หยวนป้าและลูกชายทั้งสองคนของเขาพวกเขาทั้งสองคนดูแข็งแกร่งกันมากเลยข้าเลยอยากรู้จริงๆว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าคนต่อไป ข้าได้ยินมาด้วยนะว่าวันนี้ท่านฉู่หยวนป้าจะลาออกและทำการเลือกหัวหน้าตระกูลฉู่คนใหม่นะวันนี้พวกเราคงจะต้องจับตาดูให้ดีแล้วละ ที่นี่คนเยอะจริงๆเฮ้ดูนั่นสิตระกูลสวีไม่ใช่หรือตระกูลสวีเป็นตระกูลคู่ปรับของตระกูลฉู่และพวกเขามาทำอะไรที่นี่กันล่ะสวีเฉียงวันนี้เป็นวันรวมตระกูลฉู่เจ้ามาทำไม ชูเหรินอี้ข้ามาที่นี่เพื่อชมการแสดงเท่านั้นเจ้าหาได้อย่าต้องกังวลเลยตระกูลฉู่ไม่ต้อนรับคนอย่างเจ้าเจ้าคิดว่าเจ้ามีสิทธิ์พูดกับข้าอย่างนั้นหรือเขตแดนจิตวิญญาณขั้นที่เก้าอย่าได้กังวลไป ข้าจะจัดการกับเขาเอง แม้จะอยู่ในระดับเดียวกันแต่รู้สึกได้ว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าข้านิดหน่อย เมื่อไหร่กันนะฮ่าฮ่าฮ่าข้าเพิ่งจะมาถึงขั้นนี้ได้เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง โหเยี่ยมยิ่งนักดูเหมือนว่าตำแหน่งหัวหน้าตระกูลคงจะรอเจ้าอยู่ใกล้ๆนี้แน่ไม่คิดว่ามันจะเร็วไปหน่อยเลยที่จะพูดเรื่องแบบนี้น่ะนี่เจ้าก็ด้วยอย่างนั้นหรือ นี่แค่เขตแดนจิตวิญญาณขั้นที่เก้าเท่านั้นตอนนี้ข้าตั้งเป้าไว้ที่เขตแดนก่อเกิดขั้นที่หนึ่งนะ พวกเขาแข็งแกร่งกันมากจริงๆเลยมันคงจะเร็วเกินไปที่เราจะบอกว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าตระกูลคนต่อไป ฮึ <laughs> ไม่เป็นอะไรที่นี่เรายินดีต้อนรับทุกคน เหลินอี้ฝากดูแลแขกของเราด้วย อย่างไรก็ตามพวกเราไปนั่งพักกันด้านในดีกว่า นี่ระหว่างพวกเราคิดว่าท่านพ่อจะเลือกใคร ใหญ่เจ้าถึงไม่ถามท่านพ่อด้วยตัวเองล่ะ บ้าชะมัดถ้าเกิดไม่ใช่เพราะว่าลูกแก้วจิตวิญญาณนั้นหายไปแล้วล่ะก็ข้าจะลงโทษเจ้าเด็กบ้านั่นให้หนักเลย ถ้าท่านพ่อหาข้าเจอแล้วล่ะก็ข้าโดนเขาฆ่าตายแน่ เพื่อความปลอดภัยหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมนี้ข้าคงจะต้องรีบกลับสำนักเฉียนเฟิงให้เร็วที่สุด ฉู่เฟิงข้าไม่ยกโทษให้กับเจ้าแน่ อานั่นฉู่สวินไม่ใช่หรือ เกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของเจ้ากัน หรือว่าไปโดนผึ้งต่อยมาหรือ ฉู่เฟิง